สวัสดีค่ะ พบกับนาอีกแล้วนะคะ วันนี้ที่เดิม ที่เก่าเวลาเดิม หรือไม่เวลาเดิมสิ ตอนนี้บ่ายสาม <laughs> ครั้งก่อนมาบ่ายสี่นะคะ นามีนัดกับ หมอค่ะ มีนัดคุณหมอเนาะวันนี้ มีแสงแดดรำไรรำไร วันนี้เรามาเล่าถึงเรื่องต่อจาก EP ที่แล้วดีกว่าเนาะ ต่อเลยคือ ครั้งก่อนนี้คือที่โดนขโมยขึ้นบ้านเนาะ อันนั้นเป็นห้องเช่าที่ เมื่อก่อนที่แรกว่าจะไปอยู่แหละ ที่แรกว่าจะไปอยู่ แต่ว่าไปอยู่ได้ไม่นานค่ะ เพราะว่านาไปรับจ็อบทำงานนวดเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่าไม่ใช่จ็อบใหญ่ไง ก็เลย ไม่ได้อยู่ถาวร ก็เลยมีพี่เขาอยู่ถาวร ก็เลยคุยกับเขาว่าฉันขอฝากของคือมาบ้างไม่มาบ้างอะไรเงี้ย ก่อนหน้านั้นก็คือไม่ได้ทำงานนะ 2 ปีกว่าๆ ไม่ได้ทำงาน เพราะว่าหมอเขาก็ ไม่ได้ห้ามหรอก แต่มัวเรียนไง เรียนภาษา แล้วก็ ไปเฟียร่าก็อย่างที่ว่านั่นแหละเป็นตลาดนัดอะไรเงี้ยค่ะ มัวไปทำตรงนั้นอยู่ไง ก็เลยไม่ได้ทำงานเป็นกิจลักษณะเนาะ ไปเจอนาไปเจอร้านนวดที่พี่เขาจะเซ้งเนาะ สรุปก็ เลยไม่ได้เซ้งเลย เพราะว่าเงินก็หายต่างๆหลายๆอย่างก็เลย สวัสดีค่ะ มาเล่ากันถึงเนาะ ย้อนจาก EP ที่แล้ว EP ที่แล้วนาที่บอกว่าโดนขโมยขึ้นบ้านเนาะ บ้านเช่านั้นเป็นบ้านเช่าที่นาไปเช่าทิ้งไว้เมื่อก่อนที่แรกว่าจะไปอยู่แหละ เพราะว่าป๋าเขาย้ายทีมฟุตบอลอีก เราคิดว่าเราจะไปอยู่ที่นั่นแหละ แต่ทีนี้พอ มันต่างๆแล้วนะก็ไปเฟียร่า แล้วก็ถ้าไปทำงานร้านนวดก็จะไปรับจ็อบอยู่ ตามที่ต่างๆของร้านเนาะที่เขาให้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆน้อยๆก็หรือไม่ก็ไปอยู่กับป๋าช่วงที่ป๋าว่างอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ได้อยู่ที่ไหนเป็นกิจลักษณะไง ทีนี้พอขโมยขึ้นบ้านแล้วนะก็ ร้อนรนเนาะ คือก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ทำงานเนาะ รายได้ ทั้งหมดคือ 80% ก็มาจากป๋าที่ให้เนาะ แล้วก็ส่วนตัวของเรา 20% เราก็ทำงานรับจ็อบเล็กๆน้อยๆ มีจ็อบนวดบ้าง มี สักคิ้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กะอยากจะเปิดร้านนวดปีที่เข้าปีที่3เนาะเข้าปีที่3กะก็อยากจะเปิดร้านนวดกันนี่แหละ เดือนเมษายนปี เข้าปีที่3ปีนั้น พอดี พอขโมยขึ้นบ้านแล้วนะก็วีนเนาะก็เพียงเราก็เสียใจไงเราก็เสียใจเราก็อุ๊ย เราก็อยากได้คนปลอบใจอะไรประมาณเนี้ย เราก็โทรหาป๋าโทรจิกอะเอาง่ายๆคือโทรจิกแหละโทรจิกแต่ แกก็ส่งข้อความกลับมาฉันไม่ว่างคุยนะนู่นนี่นั่นต่างๆแกก็บอกว่าไม่ว่างอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ไอเราก็ทำไมเนี่ยฉันไม่สำคัญเหรออะไรประมาณนี้คือเราค่อนข้างจะงี่เง่าเอาจริงๆณตอนนั้นคือเราไม่คิดว่าอย่างนั้นไงณตอนนั้นเราคิดเธอต้องรับโทรศัพท์ฉันเธอจะต้องนู่นตรงนี้ตรงนั้นกับฉันอะไรประมาณนี้เนาะเราก็เอาแต่ใจตัวเองไงณตอนนั้นไงวีนเหวี่ยง หนักๆเข้าโทรไปเขาไม่รับ ส่งข้อความ น้อยใจตัดพ้อนู่นนี่นั่นคือทะเลาะกัน ทะเลาะกัน แกก็ไม่มาหาแกก็ไม่มาหาแกก็ไม่ให้เงิน <laughs> เงินก็ไม่ให้ไม่มาหาด้วยแล้วทีนี้ก็เงียบไปพักหนึ่งนะ นาเป็นคนบอกแกเองว่าเราห่างกันสักพักแล้วกันอะไรอย่างนี้นู่นนี่นั่นเนาะ ขโมยขึ้นบ้านแล้ว ตรงนั้นก็ไม่ได้และ ไม่คือเสียเซลล์ต่างๆหลายๆอย่างอ่ะโทรกลับบ้านหาแม่แม่ก็เอ้ยนั่นละ เงินมีหลายๆกันบ่เอามาให้กูเก็บไว้ให้ย่านตั้งแต่กูเอาจังสันจังสี่แม่ ไม่ได้ให้กำลังใจเลย <laughs> ต่างๆนานาและนาก็เสียใจไงแซดเศร้า ทีนี้ก็เลยอ่ะ มีเพื่อนพี่ที่เขา เปิดร้านนวดอยู่แล้วเนาะเขาอยากจะได้คนไปช่วยทีแรกคุยกันว่า พี่เขาเพิ่งเซ้งร้านจากอีกคนหนึ่งมาเนาะจากเพื่อนอีกคนหนึ่งมาเขาก็มาไหมสนใจไหมคือ มาทำด้วยกันอะไรประมาณนี้แหละมาทำด้วยกันอะไรประมาณนี้แล้วเดี๋ยวจะเปิดอีกที่หนึ่งคือจะเปิดที่ปาเรสตาด้วยปาเรสตานี่คือ ฟิตเนสเนาะจะเปิดร้านนวดอีกที่ฟิตเนสอีกที่หนึ่งอะไรประมาณนี้ก็คิดกันไว้ว่าอย่างนั้น ก็เลยอยู่กับพี่เขานั่นแหละพักหนึ่งที่แรกว่ากะจะ ทำเปิดร้านกันคนละครึ่งเนาะแต่ทีนี้พอฟิตเนส มีปัญหาตัวฟิตเนสใหญ่อ่ะเขาปิดกิจการไปทีแรกเขาว่าจะเปิดใหม่ไงแล้วทีนี้ ประสบผลต่างๆเจ๊ง <laughs> เอาง่ายๆตรงๆปาเรสตาเจ๊งก็เลยไม่ได้เปิดที่นั่นก็เลยมีแต่ร้านพอทีนี้มีแต่ร้านก็เหมือนหุ้นกันอะไรเงี้ยค่ะ รายได้ค่าเช่า หารกันรายได้ของใครของมันอะไรประมาณนี้นะที่ตกลงคุยกันไว้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้พอ คือมันไม่ใช่อ่ะ คือเราถ้าอยากทำเราก็อยากทำของเราเองอะไรเงี้ยเราไม่อยาก การคำว่าหุ้นเนาะมันก็ต่างๆหลายๆอย่างก็เลยคิดว่าอยากจะเปิดของตัวเองอะไรเงี้ย ทีแรกกับป๋าก็ไม่นี่นะก็เหมือนกับว่าเลิกกันไปพักนึงกับป๋าก็เหมือนเลิกกันไปพักนึงเนาะแล้วทีนี้พอ เราก็อยู่แบบ เราก็คิดถึงเขาแหละ เหมือนกับว่าแกก็มีปัญหากับครอบครัวนะ คือป๋าน่ะ เขา เลิกกับภรรยาเขาแยกกันอยู่คนละบ้านแต่แกอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ไงแล้วพ่อแกป่วยแล้วช่วงนั้นพ่อป่วยหนัก แกก็ไม่ค่อยได้มาหานะ เดือนจากเดือนเป็น2เดือนเป็น3เดือน ช่วงนั้นเนาะ จน เกือบจะ คริสต์มาสอีกรอบหนึ่งอ่ะ แกก็คือคุยกันทุกวันนั่นแหละส่งข้อความหากันนู่นนี่นั่นแต่เหมือนเรารู้สึกไงเรารู้สึกได้ว่ามันไม่เหมือนเดิมอ่ะมันระยะห่างอาจจะด้วยตัวเราเองเนาะเพราะว่านาเป็นคนบอกเลิกเขาไปไงตอนนั้นเนาะแล้วเงินที่เคยได้ แกที่แกเคยให้แกเคยส่งแกก็ไม่ให้เลย ไม่ได้เลยนะคะหายวับไปกับตาเหมือนกันนะคะแกก็ แล้วหลังจากนั้นนาก็เลย เหมือนกับว่านาก็มีเพื่อนหลายคนเนาะมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง เป็น พยาบาลเป็นเพื่อนกันเป็นลูกค้าประจำอะไรประมาณเนี้ยเขาบอกเนี่ยฉันมีน้องชายเป็นพยาบาล เจ้าหน้าที่ chemotherapy อยู่ เยอรมันนะอยู่เมืองสตุตการ์ดเยอรมันตอนนี้น้องชายเขาคือป่วยแบบเป็นโรคหายใจ ระบบทางเดินหายใจ อะไรสักอย่างนี่แหละที่สามารถจะ หยุดหายใจเวลาหลับอะไรอย่างเงี้ย แกก็เลยอยากหาเมียให้น้องแกว่าอย่างนี้ อยากหาแฟนอยากหาคนดีๆให้น้องชายแต่งงานด้วยอะไรอย่างนี้แหละ เขาบอกว่าชอบสาวไทยเคยไปเที่ยวเมืองไทยแต่ว่าก็ยังไม่เจอสาวไทยที่ดีอะไรประมาณเนี้ยเธอสนใจไหมเนี่ย ถ้าได้เธอเป็นน้องสะใภ้นะคงดีอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แกก็จัดแจงเสร็จสรรพนะนัดให้นาเจอกันกับน้องชาย แกก็ชวนให้ไปทานข้าวนี่แหละไปชวนไปนัดเจอกันคือนัดเจอกันเดทกันคุยกัน ทีแรกก็คุยกันผ่านไลน์ก่อนที่จะเจอตัวจริงเนาะ แต่พอเจอตัวจริงแล้วนี่ก็ คลิกกันอยู่นะก็คุยกันได้ เจอกันครั้งแรกนะตามเข้าไปเยอรมันเลย ไปเที่ยวเมืองสตุตการ์ดค่ะ กับหนุ่มบอสเนียในเยอรมัน แกทำงานอยู่เป็นโรงพยาบาลของเอกชนน่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ chemotherapy เนาะ ตรงนั้นนะ ขอแต่งงานเลยนะ คือเขาอยากให้แต่งงานอะ ต้องคุยว่าแต่งงาน ถ้าไม่คุยว่าแต่งงานก็จะงอน เอ้า ทำไม ก็แปลกใจว่า ทำไม ทั้งพี่สาวอีก พี่สาวก็แค่ขำแค่หัวเราะ ทะเลาะกันทีไร คือกับน้องชายนะ คุยกับน้องชายทะเลาะกันทีไรก็โทรหาแต่พี่สาวอะไรประมาณเนี้ย เอ้า แล้วมันคืออะไร แล้วเราจะอยู่ด้วยกันยังไง แล้วจะแต่งงานด้วยกันไปยังไง ถ้าเกิดว่าเธอยังคุยแต่กับพี่สาวอย่างเงี้ย ผิดใจกันนิดหน่อยเธอก็ฟ้องแต่พี่สาวอะไรเงี้ย เราจะคุยกันรู้เรื่องหรอ อะไรอย่างเงี้ย นาก็ พยายามปรับตัวเนาะ เราอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ไง คือกับป๋าเนี่ย คือเราก็เข้าใจแหละ บางทีเขากับเราอยู่คนละสถานะไง เขาก็เหมือนกับ พ่อเขาที่ป่วยที่เสียเนี่ยก็คือเป็นด็อกเตอร์เหมือนกัน ตระกูลเขามีแต่ด็อกเตอร์ทั้งนั้น ภรรยาเขาก็เป็นด็อกเตอร์เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย มันคือหลายๆอย่างบางทีเราคิดมาตลอดนะ น้อยเนื้อต่ำใจว่าเราไม่เหมาะสมกับเขาไง แล้วเหมือนกับว่ามันจะฝืน เราก็อยากมีชีวิตที่มีความสุขเนาะ เราอยากมีชีวิตคู่ที่มีความสุข ไม่ใช่ อยู่แบบไม่มีตัวตนอ่ะ เข้าใจไหม ในฟีลหนึ่งที่แบบอยากมีตัวตนอ่ะ ไม่ใช่อยู่แบบ ไร้ตัวตน นาก็เลยมองหาสิ่ง ที่มันคิดว่าคู่ควรกับเราอะไรอย่างนี้เนาะ กับหนุ่มบอสเนียในเยอรมัน จะเป็นอย่างไรต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้นาขอตัวไปพบหมอก่อน นี่ค่ะเป็นคลินิกที่นามาเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ